Reloading.
สวัสดีครับทุกคน ไม่เจอกันนานเลย แม่ก็จะลงแต่ละคลิปโอ้โห อาทิตย์หนึ่งลงคลิปเดียวแล้วมั้งเนี่ยช่วงนี้ เท่าที่นะครับเหมือนเดิมไม่ค่อยมีเวลา เอาง่ายคือก็หางานทำอ่ะเพื่อแบบ หาซื้อคอมมาทำคลิปให้คนดูอะไรเงี้ย ทำเพื่อคนดูเนี่ย โหคนดีเกิน คนเราจะทุ่มเทปานนั้น โอ้เวกเตอร์ ตอนนี้เอาไงดีคนดูเดือดเลยไหม ถ้าตบแรงไดมอนด์โชว์ด้วยเนี่ย โหไม่อยากจะโม้ เนี่ยไอ้ snipe ก่อนเลย first blood อะ คอยดูมันตายนะ รอผมแป๊บนึง มา เอาไอ้เฮียลมหาย ไม่กลางลมวะเมื่อกี้ รู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อย smooth เลยอะ เหมือนมันอัปเดตใหม่มามั้งผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ดูเล่นยากๆขึ้นนิดนึงมันยังไม่เข้ามืออุ้ย นี่ไง เห็นไหมมันไม่ค่อยล็อกเป้าเลยอะไม่รู้เป็นไร ต้องปรับใหม่แหละมั้ง ไม่เป็นไรใช้ฝีมือแล้วกันครับ อารมณ์เหมือนแบบมันไม่ค่อยดูดเป้าอะ แต่ไม่เป็นไรเรามีฝีมือพอ ล็อกเป้าอะไรแล้วเถอะ พูดเหมือนเก่งอะ ไม่ใช่ PUBG นะเว้ย PUBG ยังพอเล่นได้แบบไม่ล็อกเป้าเข้าใจอยู่อันนี้แม่งมันโคตรยาก จังหวะชงจังหวะชาร์จอะ ได้ loadout เลยครับ add off add off ผมไปศึกษามาว่า loadout มันมีประโยชน์เว้ย มันไม่ทำให้เราต้องเสียตังค์หลายรอบอะ มาปืนที่เราโปรดปราน ชอบแค่ไหนกูก็ยังไม่รู้มันชื่อปืนอะไรกูอ่านไม่ออก สุดยอดไหมล่ะ มันมีคนอยู่ตรงนู้นครับเราจะไปเก็บมัน ไปเลยดีกว่า จ้าเอ๋เก็บของสนุกไหมจ๊ะ ทำอะไรเล่นหมากเก็บเหรอ ขอจ้วงหน่อย ขอจ้วงหน่อย เฮ้บ นี่แน่นี่แน่ ตอนแรกจะล้อไว้แต่เพื่อนมันมา เฮ้บสไลด์หลบ กูยิงยาก
Reloading.
เฮ้บ ยิงดักแม่งเลย นี่ไงไวกว่าโทษที ใช้ไอคิวครับ มีสมองอ่ะมีปะมึงมีปะ มีสมองไหม บักหาครัวมึง ตอนแรกผมว่าจะกะแบบเล่นมุกเดิมอะ รอให้มันชุบขึ้นมาแล้วก็ตีให้มันล้มใหม่ แต่เพื่อนแม่งมาไง ไม่ได้อย่าประมาทเราไม่ได้เล่นนานฝีมือเราตกช่วงนี้ ออกล่าต่อได้ดีกว่า ตึกหน้าเราน่าจะมีคน เฮ้ย airdrop มาเก็บแป๊บนึง อูซี่อยู่ไหน นั่นไง มาปืนที่เราโปรดปราน ปืนชาร์จโนหนึ่งเอาเรากูวิ่งออกนอกวงเพื่อ บนนี้น่าจะมีคนนะครับ เฮ้ยใครโดดร่ม อุ้ย เปิดหัวไปหนึ่งเม็ด ล่วงแบบดิจิตอลเป็นไงล่ะ อะไรอะไรเคยเล่นปะเนี่ยมาชุบเลยให้คนเห็น ก็ตายดิอย่างงี้ อุ้ยข้างบนเต็มเลยครับ มี snipe ด้วยตรงไหนไม่รู้ เราควรปาระเบิด ไฟนะโฮม มันมีคนโดดลงมาแล้ว นี่ไง สไลด์หนอน อุ้ยสไลด์ผิดพลาด ไม่เป็นไรแก้ได้อยู่ ฝีมือเรามาถึงก็ดิ โดบยาก่อน นี่ซ้ำแมงด้วย ลงมาแล้วครับ เอาเพื่อนดาว
Reloading.
แป๊บนึงมึงหมดมึงหมดหลบ อุ้ย ฝีมือล้วนๆนี่ไงล่ะไม่ดูดเป้าเหรอ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาระเบิดไปแดก ตุ้ม ซ้ำเพื่อนมึงก่อนเลย เรียบร้อยครับข้างบนเพื่อนเราเก็บงาน เฮ้ยเดือดว่ะเดือดว่ะต้องงี้ดิ คือวันนี้วันที่อัดคลิปนี้เนี่ยผมแม่งเล่นตั้งหลายตากว่าจะได้คลิปอะ ฝีมือ drop จัดอะ เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอขึ้นไปเก็บแล้วนะ เราจะขึ้นไปคิดบัญชีละ มาละ พร้อมยิงตัวไหนมันซ่าๆแล้วเก็บหมดอะ เดือดจัดเดือดจัด ข้างล่างเรามีครับ ตรงบันได อุ้ย ครับ วิ่งหนีไปไหนแล้วสุดหล่อนี่แน่หลังหักไปดิ ไปโดดมาใหม่ เหมือนข้างล่างจะมีตัวหนึ่งครับได้ยินเสียง มาควักแล้ว มองไม่เห็นมองไม่เห็นหาพี่ไม่เจอเหรอน้อง เฮ้ยหลบ นี่แน่สเต็ปเรามันต่างกัน ไปโดดมาใหม่อีกคนนึง8 คิวอ่ะ8 คิว เอ้ยไม่ได้ทำคลิป QBZ เลยใช่ไหมคนดู ได้เดี๋ยวทำให้ ใกล้สงกรานต์ละมีเวลาละ เฮ้ย นี่แน่อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า ไอ้เหี้ยพึ่งหมด โว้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  เอาแม่งดิ ไอ้เพื่อนรัดเพื่อ นั่นไง อุ้ยเหี้ยลูกซอง โอ้โหไอ้เหี้ย อุ้ยสวยเพื่อนมาช่วยไว้พอดีพระเอกมาแล้ว กูโดนอีกแล้วมันมามันยิงกูก่อนเลย นั่นไงเป็นอย่างที่คิด สวยเขาเรียกเราชุบตัวเองขึ้นมาเป็นตัวลอยเพื่อน เอาเพื่อนชุบกูสิเออ กูทำประโยชน์ให้มึงนะเนี่ย สวย thank you very much ไอ้ยยุยยันมี มันแปลว่าอะไรวะกูอยากเก่งอังกฤษจริงๆเลย ปั๊บออกล่าต่อ UAV เลย หูยข้างหน้า ซ้ายขวา สองทางเลย เราต้องเลือกก่อนเราจะเอาซ้ายเลยจะเอาขวา เราจะเอาขวา ไป แป๊บหนึ่งส่องที่สูงก่อนเผื่อเจอจะได้ยิงแบบฟรีๆ
Nice.
ไม่เจอว่ะ น่าจะต้องเข้าวงแล้วแหละ โอ้ยวงมาพอดีเลย ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่กางร่มล่ะมึงกางร่มเป็นไหมเนี่ย ตัวละครกูเนี่ย เฮ้ยซ้ายก็เดือดอยู่นะเอาขวาดีกว่า ลุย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  อันนึงส่องกัน อย่าโดนลุมไม่คุ้ม กล้วยนี่ตายก่อนเลยเนี่ยมึงยิงนักเหรอ นี่ไงมึงยิงนักเหรอ แม่งมายืนซ้ำมาอยู่ก็ไม่รู้ ตัวละครใหม่มันดีไหมวะทุกคนไอ้แจ็คเนี่ย ไม่อยากลองเล่นเลยมันดูโง่ๆอะ skill กระโดดอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เห็นมานะไม่เคยเล่นหรอก เฮ้ย sniper ฮันแน่ นี่ไงกูยิงก่อนเลย เพื่อนมันเนียนเพื่อนมันเนียน หลบเป็นไง ฮันแน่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  ยากหน่อย นี่ไงไป1 เม็ด เอาไปอีก1 เม็ดเพื่อนมันชาร์จ มาดิเฮ้ยโดดหลบ เปิดหัวให้ด้วย ไปกูซ้ำต่อเข้าวง ลบยายหนึ่งที ทันไหม ทันครับ ใจเอเข้าหลัง คือมันหลบมันหลบ มันหลบมันหลบ ปืนนี้ก็ได้ มามามา ยิงดัก นี่ไงโนสโคป อะไรอะไรจะข้ามไปไหน นี่ไงของมาซะดี มีอะไรมาให้หมดครับ
Reloading.
เหมือนข้างหน้าเราจะมีการเดือดอยู่อะ เรียกเพื่อนกัน อ้อมซ้ายครับ เฮ้ยเห็นไหมวิ่งมาแล้วเนินเขา โอ้โดนเม็ดเดียว ต้องชาร์จแล้วอ่ะ2 ตัว3 ตัว เอาตัวนี้ก่อนเฮ้ยเข้าวงก่อนเพื่อความได้เปรียบ ไม่ยิงกูก่อนวะ มึงก่อนเลย นี่แน่ เอาจะขวางประตูทำไมล่ะ โอ้ย เกะกะนัก ข้างบนน่าจะมี1 ตัวครับ มีเอมม่ากับตัวหนึ่งตัวชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ เอมม่าน่าจะ อยู่แถวนี้แหละ อ้าวนั่นไงเซอร์ไพรส์นี่แน่ เรียบร้อยครับชนะ เว้ย มันแน่นอนอยู่แล้วนี่ของอย่างนี้ ไม่ต้องตกใจมันมีเพลงผมปิด เป็นไง MVP นังไดมอนด์ ตบไก่14 คิวนั่นเนาะ นี่คือหามาได้เล่นนานนะครับทุกคน ไดมอนด์3เป็นไงตึงแชท นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย see you again tomorrow กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
I give in To the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.